ไหนเขาว่าแฟด Phoenix นี่คือแบบว่าหลบยากสุดในเกมเหรอ วันนี้ลุงโป้งก็จะมาจัด God Phoenix แบบว่าตึงๆไปเลย
Nope.
โอเคได้หนึ่งศพแล้ว หามุมหลบก่อน ขอฮิวหน่อยได้ไหมเนี่ย มันฮิวไงนะ มา พร้อมสู้ครับผม ขอให้เดินมาบอกแค่นี้ ไม่มองเหรอ ไม่มองเหรอ เฮ้ยมีคนมาว่ะ แฟดเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไงเฮ้ยไง แฟด Phoenix ว่ะ
Wow.
หลบยากจริงว่ะ ยังไงก็โดนว่ะ โอ้ยฮิวเรื่อยๆฮิวเรื่อยๆเฮ้ยตัวโกงเหรอ มันมีตัวโกงขนาดนี้แบบว่าเป็นตัวเริ่มต้นเหรอ โอ้ยเกินไปสี่ตัวแล้ว น้อง โอ้ยล่าเลยล่าเลยเก็บเอ็ดดิ เก็บเอ็ดราวแรกโชว์ดิ เทพ Phoenix ว่ะ เทพ Phoenix อุ้ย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  มาดิ มาดิ เทพ Phoenix เก็บเอ็ดไปเลย โอ้โห มันจะเก็บได้อีกเปล่าวะ โดนแฟดไป เออ มีคนโดนนะ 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 โดนนะ โดนนะ โอ้กูโดนนี่หว่าเนี้ย เอาเพื่อนตาย เพื่อนใจเย็นเพื่อนอย่าพีคครับ เพื่อน เพื่อนอย่าพีคเพื่อน
Nope.
อย่าพีคโอ้โหเรียบร้อยชิบหายเพื่อนพีคเหรอ วอจอย วอจอยไง เจอวอจอยเข้าไป
Wow.
ไอ้ skill วอจอยนี่คือแบบว่าขี้โกงจริงๆนะ แบบแฟดพุ่งเข้าหน้าเลยนะ โอ้ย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 หนีก่อนหนีก่อน ขอเวลานอก กรรมการขอเวลานอกครับ อย่าเพิ่งมานะ อย่าเพิ่งมาใจเย็นครับผม อย่าเพิ่งมา หามุมวอจอยอีกนาทีดิ วอจอยแบบเท่ๆดิ มาปะวะ เหมือนจะมีคนนะ เอ้ยเอ้ยมีคน เอ้ย เจอวอจอยเข้าไปไง มันต้องมาสไปร์ตรงนี้แน่นอน มันมาแน่นอน มาแน่นอน โอ้เพื่อนเดี๋ยวเพิ่งตายนะเพื่อน โอ้โหเรียบร้อย โอ้ยหนึ่งลุมสองโชว์ไป God Phoenix หนึ่งลุมสองไป หนึ่งลุมสองว่ะน้อง ulti ไปเลย ulti สแกนนะผม ยังกับเล่นโยรุนะ ulti สแกนนะ มันไม่เจอคนหรอกมั้งเนี่ย ไม่น่าเจอปะ โอ้เรียบร้อยเสีย ulti ฟรีอย่างนี้ โอ้ยโอ้ยมีคนโผล่มีคนโผล่ มาดิ โอ้ยวอดจอยวอดจอยใส่หน้าเพื่อนได้ไหมเพื่อนด่าพ่อปะเนี่ย วอดจอย โอ้ยโอ้ยมีคนว่ะทำไมโดนว่ะ เอาใหม่เอาใหม่ เอาเพื่อนได้ยิงเลยไงเพื่อนต้องขอบคุณวอดจอยเรานะ เอาเอาเพื่อนโดนแฟดละ อยากวอดจอยอีกทีว่ะ ขอวอดจอยอีกทีวอดจอย เชื่อไม่มีคนเลยว่ะ โอเค มันน่าจะอยู่แถวนี้ปะ เออนั่นไงเพื่อนโดนยิงเพื่อนโดนยิงไปดิน้องวิ่งไป เราต้องได้ว่ะต้องเก็บว่ะ จริงเป็น duelist เราต้องทำงานนะ ไม่ใช่เล่น duelist แล้วแบบว่าไปเดินแจกนะไม่เอานะอย่างเงี้ย ขอทำหน้าที่ก่อน ว่าจอยไม่มีแล้วแต่ขอทำหน้าที่ก่อน อุ้ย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 เฉียวเฉียว โอ้ยยิงไม่โดนเลยว่ะ เปิดไฟไล่ก่อน ว่าเพื่อนได้แน่นอนโอ้โหเรียบร้อยเพื่อนได้แน่นอน และลุงโป้งกด off มาเลย Operator activated แต่ยิงโดนหรือเปล่าไม่รู้อีกเรื่องหนึ่ง มีตังค์แต่ไม่มีฝีมือหรือเปล่านั่นไงกูว่าแล้ว โดนไปดิโอ้โหเขาไม่ยิงตัวนะเขายิงหัวเลยบอกเลย มาปะวะ มีมาอีกปะวะ อุ้ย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  โอ้โหเรียบร้อยเพื่อนเก็บหมดว่ะโอ้โหทีมดีครับทีมดีครับ ล็อกมุมเดิมต่อ เข้าไซส์กันไวจริงๆเลยนะเนี่ย อุ้ยลงไปดีป่ะวะไม่ไม่ลงดีกว่า ลงไปเดี๋ยวปืนโผล่หัวล้านอีกนะ โอ้ยเอเกโคอืมวอจอย แล้วเล่น Phoenix มาเล่น Op นี่จะได้ใช้วอจอยไหมเนี่ย Phoenix นี่มันผมไม่รู้นะว่า Phoenix มันต้องเล่นกับปืนอะไรนะครับผมแต่ผมเดาว่ามันน่าจะต้องเป็นปืนระยะใกล้หรือเปล่า มันถึงจะใช้วอจอยได้แบบว่ามีประสิทธิภาพนะ หรือเปล่าผมไม่รู้นะครับผมผม rank Bronze อยู่เลยนะใครรู้ก็คอมเมนต์บอกผมหน่อยนะครับผม อุ้ยอุ้ยอุ้ยจะหมดว่ะกด ulti เกิดใหม่หน่อย มาดิโผล่มาดิน้อง โผล่มา มันไม่โผล่มาว่ะ มันเหมือนมันรู้อะว่าเรากด ulti อะ เพื่อนเพื่อนโอ้โหเพื่อนตายแล้วเหรอ เพื่อนตายโอ้ยยิงไม่โดน ยิงไม่โดนวะจ้อย มาดิโซว่ามาดิโซว่ามาดิ เดี๋ยวเดี๋ยวขอฮิวก่อนเปลี่ยนปืนดีกว่า เปลี่ยนปืนไปปะทะกับเก็กโคเขาดีกว่า snipe นี่เดี๋ยวจังหวะโลกยิงไม่โดนนะผมเนี่ย ไปครับผม Vandal Vandal โอ้โห Vandal ก็ยิงไม่โดนว่ะ เคลียร์กำแพงหน่อยเพื่อนจัดไป วะจ้อย อยู่ไหนไม่มีไม่มี ไม่มี โล่งว่ะ โล่งว่ะเพื่อนโล่งแหละ โอ้เพื่อนจะนัวเยอะเพื่อนเพื่อนวางสไปค์ด้วยนะ เปิดกำแพงให้เพื่อนดีกว่า นี่ไงไม่ต้องออกมา ไม่ต้องออกมา วอจอย โอ้โหวอจอยเข้าหน้าเลยรอบนี้ เอ้ยโดนโดนโดน มีคนมา อยู่ๆมีคนเดินมา ฮิวกัน โซว่า อยู่นี้แหละ อยู่ตรงนี้แหละ เพื่อนเขาบอกว่าอยู่ตรงนี้มันก็อยู่ตรงนี้แหละ เอาโอ้โห เพื่อนคิวได้เฉย
Okay.
เขาบวกกันตรงมิดนะเนี่ย ตรงมิดมันต้องมีคนแน่นอนน่ะ ย่องไปก่อน ย่องไปก่อน อุ้ยอุ้ยยืนทำอะไร ยืนทำอะไร มาครับผม ปืนโกงนะ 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 บอกแล้วปืนโกงนะ โอ้โห ปืนราคาถูก ผมเตรียมจะวอจอยอย่างเดียว เตรียมวอจอยอย่างเดียว โอ้ยโดนระเบิดว่ะ วอจอย นี่ไง สุดๆวอจอย โอ้ skill flash Phoenix นี่มันสุดยอดจริงๆครับผม สมกับที่เขาล่ำลือมาจริงๆ สงสัยอย่างนี้ต้องติดใจเล่นยาวนะ ต้องแบบเป็น main Phoenix ของจริงแล้ว
Nope.
รู้สึกแฟดนี่มันสุดยอด นอกจากจะฆ่าฝ่ายตรงข้ามได้แล้ว ยังฆ่าทีมเดียวกันได้ด้วยนะ เอ้ยเขาวางแล้วเขาวางแล้ว เอาเหลือตัวเดียว เหลือแมงวันหัวเขียวตัวเดียวแล้ว ล่า ล่า อุ้ยอุ้ยอุ้ยอยู่นี่เหรอ อยู่นี่เหรอ ไปเลย ปืนนี้มันบ้าคลั่งว่ะ คนมันคลั่งว่ะน้อง คนมันคลั่งว่ะสาดเลยกระสุนเนี่ย โอ้โห เรียบร้อย โอ้โหวะจ้อย สุดท้ายลุงโป้งก็ขอขอบคุณสมาชิกชาวหลอนทุกท่าน ที่ให้การสนับสนุนค่าน้ำค่าไฟ เพื่อให้ลุงโป้งได้มีชีวิตเพื่อทำคลิปเลอะๆให้ทุกคนได้ดูต่อไป หากใครสนใจสมัครสมาชิกเพื่อเข้าร่วมชาวหลอนของเรา ก็สามารถกดสมัครได้ที่ปุ่มสมัครสมาชิก หรือคลิกลิงก์ที่ใต้ description ได้เลยนะครับ บอกเลยสิทธิพิเศษเพียบ
Wow.
และถ้าใครชอบนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับลุงโป้งด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อที่จะได้พลาดคลิปใหม่ของลุงโป้งด้วยสำหรับวันนี้ไปแล้วครับผม บ๊ายบาย